Let's go. ครั้งแรกไป เบิดไปห้า ใส่ตัวนี้ฮะ ขออย่าลงทุกห้องก็พอ โอ้ยมาให้อย่างวะอันนี้นะ ไอได้อันนี้โคตรดีใจเลยแม่งซ้ำกันอีกโอ้โห very good เกม สัตว์เอ้ย Miya จงมา เลียวหมอน ข้ามดูมึงเห็นว่ามังกรฮะมึงเห็นว่ามังกรมันยังข้ามฮัลโหลอันเป็นอย่างมึงบ่ข้ามฮัลโหลข้ามให้กูนี่ฮัลโหล ข้ามมึงสิข้ามบ่ฮะ110เพชร โอ้สินส่วนอีกแล้วแอนโทนีบ่อยากได้สินส่วนขอแอนโทนีอีหยังแน่ที่บ่แม่นสินส่วนส้นตีนนี่เข้าใจบ่มึงไปเอาอะไรก็ได้มาให้กูอย่าเอาส้นตีนนี่มากูพอแล้วเอาไปแลกยังฮัลโหล โอเคโอเคทุกคนไม่ดีทุกคนมื้อนี้มาอยู่กับกิจกรรม Miya Collector มันมี3ตัวเด้อใครอยากซุ่มสามารถมาซุ่มได้เนาะมีอารัส มีกูฟ้าเนาะใครบ่อยากได้ Miya ก็จะไปเลือกเอากูฟ้าหรืออารัสก็ได้แล้วแต่เลยตอนนี้ไอ้มีอารัสแล้ว กูฟ้ายังบ่มีแต่ว่าจะเอา Miya เห็นมันงามอยู่มาเบิ่งกันว่าจะซุ่มเบิดเท่าไหร่เนาะ Miya เขาจะบอกว่า ซุ่มแรกๆมันมาแรกๆเนี่ยมันเบิดหน่อยมันมาแรกๆเนี่ยถ้ามันปลามันโดนไปมันจะบ่มีตัวนี้ให้พวกเจ้า เวลาเฮาซุ่มแรกๆมันมาแรกๆมือแรกๆเลยพวกเจ้าให้พยายามให้มาซุ่มเลยก็ได้ถ้าไม่มีนะ 3,000 การันตีน่าจะได้เลย 3,000 เนี่ยเพราะว่าเวลาที่เฮาซุ่มไปนะเขาจะได้ตัวพวกนี้นะชิ้นส่วนพวกนี้ในการไปซุ่มต่อนะเอากำไรพวกเจ้าเฮาอย่าให้ GM หลอกเฮาเฮาต้องหลอก GM คืนประมาณนี้
ไม่ได้แดกผมหรอก
โอเคเดี๋ยวไปซุ่มกันเดี๋ยวไปซุ่มกันเลยเดี๋ยวไปซุ่มกัน Let's go ครั้งแรกไป เบิดไปห้า ใส่ตัวนี้ฮะ ขออย่าลงทุกห้องก็พอ โอ้ยมาให้อย่างวะอันนี้นะ บ่อยากได้ไปยาวๆมีอย่างวะข้ามดูข้าม30เพชร เบลมาให้อย่างโอ้มันเต็มแล้วโอ้เลยกะไรเนี่ยโอ้เลยกะไรดิเบลดี ต่อ ข้ามเฮ้ยมันข้ามแล้วอุ้ยอย่า Miya โอ้ Miya ก็มูโอ้ย ขอข้ามขอข้ามขอให้ข้ามขอให้ข้ามเอ้ยเอาอีกแล้วอันนี้มาอย่างวะ ไอ้บอกไอ้เบียวนะมาอย่างวะ โอ้ หน้ากากนี่ก็คือกันนี่มึงจะเอามาหาว่าเสียงหลายแท้ฮัลโหลให้ก็ให้ปลาไหลแล้วให้ส่งอันนึงโอ้ มึงมาอีกแล้วมึงมาให้ครบสุดเลยซะโอ้ยเนาะ โอ้ อันนี้คือกันมันเต็มแล้วฮัลโหลเอ็มเบลกูเต็มแล้วเอ็มเบลกูเต็มแล้วเข้าใจบอเอ็มเบลหันเต็มแล้วเฮ็ดจังไหนซันเอ็มเบลซันฮัลโหลคู่เอ็มเบลกูมันเต็มแล้ว โอ้ยเอามาให้อย่าง
3 days later.
90 90 เนี่ยเอ้า โคตรดีใจเลยแม่งโอ้ไอโคตรดีใจเลย
ไอ้สัส มึงบ้าเปล่าเนี่ย
ไอได้อันนี้โคตรดีใจเลยแม่งซ้ำกันอีกโอ้โห very good เกม เอ้ย Miya Miya จงมา เลียวหมอน ข้ามดูมึงเห็นว่ามังกรฮะมึงเห็นมังกรมันยังข้ามฮัลโหลอันก็อย่างมึงบ่ข้ามฮัลโหลข้ามที่กูนี่ฮัลโหล ข้ามมึงสิข้ามบ่ฮะ110เพชร โอ้สินส่วนอีกแล้วแอนโทนีบ่อยากได้สินส่วนขอแอนโทนีอีหยังแน่ที่บ่แม่นสินส่วนส้นตีนนี่เข้าใจบ่มึงไปเอาอะไรก็ได้มาให้กูอย่าเอาส้นตีนนี่มากูพอแล้วเอาไปแลกยังฮัลโหล แอนโทนีมาอันนี้เอามาให้ได้ฮัลโหลเอ็มเบลมันตามแล้วแอนโทนีมาเลยกุย เดี๋ยวเอาใส่ไป101มันจะได้ตัวเพียง120 120ได้เติมเงินเติมเงินเติมเพชรทั้งสิ้นตอนนี้ยังว่าพยายามไปแอนโทนีไปต่อตอนนี้แอนโทนีอยากได้ทำเอามาสมควรอะไรแอนโทนีมากุยโอ้ย ข้ามไปแล้วแอนโทนีพวกนี้มึงจะข้ามให้กูโอ้ยไอ้มาอย่างเต็มแล้วลูกมึง อันเดียวมึงก็ข้ามให้กูเลยแล้วแอนโทนีอยากได้แอนโทนีอยากได้ของข้ามเป็นยังกูข้ามให้กูเข้ามาทำกูอะไรมันยิงเงี้ยอะไรโอ้ฮัลโหลเลย เอามาให้อย่างวะนี่ ที่ข้ามแล้วก็แล้วอันเดียวนี่ แอนโทนีอยากได้ Miya ขอ Miya สักโตโอ้ very good.
Shut your stupid
เอ้ยอย่างอันนี้สติกเกอร์โอ้ย ไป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 โอ้ของนี้มันมีค่าอย่างกับพวกนี้นะไปไปยาวๆอะไรวะ โอ้1,000เลยนี่ เงินกูสองมึงเงินกูดูเอาคุณนี่ฮัลโหลมึงเป็นแสนแล้วฮัลโหลเป็นล้านเลยพี่จริงที่หาย มันต้องได้มันต้องได้โอ้
Many months later.
กูเหมาบนรถเลย เดี๋ยวสองห้องสามห้องสามห้อง อู้โหวัวเพชรแป๊บนึง ตอนนี้เพชรใช้ไป2,000แล้วพวกเจ้า เดี๋ยวเบิ่งนี่เลย2,000 3,000ซื้อของในห้างค้าได้80 โกโกโก แอนโทนีอยากได้มึงจะตื่นมัดโอ้ยเฮียโอ้ย แอนโทนีตกใจกูนึกว่า Miya ไอ้เฮียเอ้ย โอ้ยสัตว์เอ้ยมึงไม่ตัวนี้ฮัลโหลบ่ให้กูไอ้ซุ้มไม่เสียงเลยบอกกูแน่พยายามบอกกูแน่ฮัลโหล โอ้ยแอนโทนีตกใจกูคิดว่า Miya ห้ามเอ้ย ตอนนี้เหลือจากห้องวะเหลือห้องคารี อู้พอวะเพชรนี่ยันพอไปเฮียเพชรกูบ่พอแท้ไอ้เหี้ย โอ้ขอให้พอเถอะฮัลโหลโอ้ แม่ง ข้ามนี่รู้ไม่อย่างกูบอกข้ามเพชรบ่พอแล้วมาสุ่มต่อเนี่ยเบิ่งส่งแหละไอ้ว่าพอบ่แอนโทนีเห็นจังไหนดีมันสิพอบ่พอโอ้ โทนี่เป็นหยังเอาแอนโทนีมาสุ่มให้โทนี่เด้แอนโทนีเดี๋ยวมื้อแลงไปเบิ่งแมนยูเตะบ้าน
กวนตีนขมับแม่ง
แอนโทนีต้องมาซุ่มให้ โอ้ พอวะเกียร์พอวะเอาให้เดาดูพอวะเพชรโทนี่พอวะ เพชร2,000นี่พอปะเกียร์พอปะเอามันเหลือคารีได้ห้องคารีเหลือหลายอยู่เลย พอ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  สาธุเนาะขอให้ ถ้าพอขอให้แบบ ถ้าเพชรนี้พอเนาะถ้าเพชรนี้พอดิแจก skin ให้ลูกเพจ skin หนึ่งโอเคเนาะ ขอให้พอเด้อถ้าเพชรพอเด้อถ้าบ่พอคือบริแจกเนาะ599เด้อโอเคจัดไป มึงเอามาให้อย่างนี้ไปเลยไปไปไป ข้ามข้าม คือบ่ข้ามให้กูนี่หวะโหลเอามาให้อย่างนั้นโหล ข้ามข้าม โอ้ยมึงก็ข้ามเลยก็แล้วอันเดียวมึงสิเว้นอย่างหลายแท้ โอเคแอนโทนีดีใจห่างแอนโทนีได้ skin คารีโคตรเชียร์เลยแอนโทนีภูมิใจในตัวเองหลายๆที่แม่งโคตรเกลือ มาเบิร์ดสล็อตเลยเอามาทำควยอะไร skin คารีโอ้ เอ้ยเจ้าหนูพอ เบ็ดกูเบิดแล้ว ไอ้มึงเลย4,000เฮีย4,000กูเหลือ200กูคิดว่ามันจะเหลือยื่นใส่พ่อเฮียสู้เด็กเฮียเอ้ย เบิ่งจะได้ว่ามันพอโอ้ยมันพออยู่ใส่โอ้ยเนาะเนาะอยู่ใส่ฮัลโหลบอกกูดูมันพออยู่ใส่ ใส่อันนั้นเด้หอยใส่แล้วนี่ใส่เบิดแล้วนี่นี่นี่ยกเว้นเติม โอ้ย ไอ้ตรงนี้ โคตรอันอยู่ลุมบอลซุ่มฮะ อยู่ใส่ นี่วะผลึกนี่วะ ใส่ผลึกคิดต่อแล้วละ เอ้าแอนโทนีดีใจแหงแอนโทนีได้แล้ว โอ้วันนี้ ผมเลยยอมแอนโทนีได้แล้วเด้อทุกคนแอนโทนีได้สกินแล้วเด้อนี่สกินโคเทบอกไปเลย โอ้ very good เอาเมื่อกี้มันใส่อย่างเมื่อกี้เนี่ยมันไปใส่อย่างเมื่อกี้นี่คริสตัลอย่าง เติมเลยโทแจกแจกแจกบ่แจกมันบ่พอฮัลโหลพอที่ใส่เฮ้ยพอเมื่อกี้มันไม่ได้พอเด้ <coughs> พอแต่นี่ไปกดอันนั้นก็พอแหละตัวโอ้ เมื่อกี้มันใส่อ่ะมันใส่ผลึกตัวนี้ดอกเอากูว่าแล้ว ผลึกละโอ้สกินโคตรงามเลยโอ้โหแอนโทนีโตไกแม่งได้สกินเลยซุ่มบัตรเดียวโอ้โคตรรวยอะครับน้องๆดวงโคตรดีใครอยากดวงดีแบบนี้เนาะให้มาซุ่มแบบแอนโทนีได้เนาะใส่สเต็ปแบบแอนโทนีสเต็ปแซมบ้าในการซุ่มเนาะ <laughs> เรียบร้อยบางอย่างเรียบร้อย บางทีเอามาเอากูฟ้าอีกบ่วะ อยากได้กูฟ้าอยู่เลย รีเซ็ต รีเซ็ตต้องใช้200เพชร โอเคโอเคโอเคไว้อันนั้นมันเอาแม่อนาคตซะซุ่มบ่ซุ่มบ่ฮู้นะพวกเจ้าเนาะเดี๋ยว ตอนนี้แอนโทนีต้องได้ลาทุกคนไปก่อนเนาะเจอกันใหม่ เวลาซุ่มตอนหน้าเดี๋ยวแอนโทนีต้องไปช่วยแมนยูกันเด้อไปละบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า เบิร์ดเดี๋ยวเบิร์ดเท่าไหร่ไอ้เบิร์ดว่ะโอ้4,000 4,000นี่แหละมันวะเพชรไอ้ 4,700 4,700ซุ่มเบิร์ดประมาณเท่าไหร่วะ4,500แหละประมาณเนี่ย4,500แหละ เบิร์ด4,500แหละแม่ง แอนโทนีโคตรบ่ภูมิใจเลยโคตรเชียร์เลยโอ้ very good ไอเด็กเฮีย พอที่ใส่มันบ่พอฮัลโหลคำบ่ใส่ผลึกอันแก่นบักเฟืองนี่ก็บ่พอเปลือกบักเฟืองนี่บ่พอ เสียดายแม่งเลย อย่าเห็นว่าซุ่มกูฟ้าเท่านั้นกูฟ้ากูว่า5,000เหรอการันตีเลย5,000ต้องเกี่ยมเพชรมาประมาณ5,000จึงได้อันนี้เจ้า5,000นี่ได้แน่นอน แต่ว่าแอสซุม Miya นี่เบิร์ด4,500 4,500 4,000ปลายประมาณเนี้ย4,000ปลายๆนิดนึงใครอยากซุ่มก็สามารถมาซุ่มกันแอนโทนีต้องได้ลาไปก่อนเนาะไปเลยเลยทุกคน เจอกันคลิปหน้าทุกคนฝากไลค์ฝากแชร์คลิปนี้ให้เด้อฝากเบิ่งแอนโทนีเด้อไปละบ๊ายบาย